สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน เจอกับสาวบ้านป่าเช่นเคยนะคะ ซอนญ่าก็ มา เช่นเคยนะคะทุกคนเนาะ ก็อากาศวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะทุกคน ก่อนอื่นไปดูคลิปกันนะคะ ซอนญ่าขอบอกนะคะ <coughs> ว่า เนี่ย <coughs> FC เก่า FC ใหม่นะคะทุกคนFC เก่าอาจแบบว่าอาจรู้ว่าซอนญ่าเดินไม่ได้ คือซอนญ่าเดินซอนญ่าต้องใช้ไม้เท้าทุกคนเนาะ เพราะว่าขาซอนญ่าไม่มีแรงเหมือน ก็ซอนญ่าเป็นอัมพฤกษ์หรือว่าซอนญ่าเคยเป็น เส้นเลือดสมองอักเสบนะคะ ตอนอยู่เมืองนอกนะคะทุกคน เพราะว่าเลือดไหลวนเวียนไม่ทันก็เลย อักเสบก็เลยลงที่ขา ขาเดินไม่ได้ค่ะทุกคน ก็ทำโน่นทำนี่ถ่ายโครงถ่ายคลิป ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็มานั่งกินนะคะเฉยๆทุกคน FC ใหม่ที่ท่านผู้ชมเข้ามาดูใหม่ก็ คงรู้นะคะว่าทำไมซอนญ่าถึงนั่งกินอย่างเดียวไม่ถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็เพราะว่า ซอนญ่าเดินไม่ได้ค่ะทุกคนเนาะเดินก็ต้องถือไม้เท้านะคะทุกคนเดินต้องถือไม้เท้าแต่ว่าซอนญ่าช่วยเหลือตัวเองได้นะคะทำนู่นทำนี่ได้ไม้เท้าไปก็ไปแบบว่าแบบนั้นแหละค่ะทุกคนเนาะ ช่วยแม่ขายของอยู่บ้านอะไรเงี้ยขายร้าน ของชำอาหารแห้งอะไรอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็ได้นะคะให้ซอนญ่าเดินถ่าย วิดีโอตาม ที่อื่นซอนญ่า <laughs> ขอโทษทุกคนนะคะ เพราะว่าซอนญ่าทำไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าซอนญ่าก็ต้องดูแลตัวเองกลัวหกล้มอะไรไปเดินไม่ได้อีกค่ะทุกคน ว่าทุกวันนี้ก็ ถนอมยิ่งกว่าอีกร่างกายนะคะทุกคน เพราะว่า เนาะคน ถ้าใครไม่เป็นโรคเป็นอะไรก็สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดของความ เป็นลาภอันประเสริฐเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาวันนี้ซอนญ่าจะกินอะไร วันนี้ลาบเป็ดนะคะทุกคน ลาบเป็ดซอนญ่าซื้อมานะลาบเป็ดนี้นะคะ ไส้ไก่กรอบนะคะทุกคนเนี่ยไส้ไก่กรอบเนี่ยเขาเอามาทอดกรอบเนี่ยกรอบ กรอบ ผักก็มีผักชีลาว ผักชีฝรั่ง มีสตอวันนี้มีสตอค่ะ ซื้อมา ไปตลาดนัดมา ซื้อมาค่ะทุกคน โอเคนะคะ ก็ขอกราบ ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะว่าซอนญ่าบางครั้ง FC ขอว่าทำไมไม่ไปโน่นไปนี่ถ่าย ซอนญ่าไปไม่ได้จริงๆค่ะ คนเก่าๆอาจรู้ว่าซอนญ่าเดินไม่ได้ ต้องถือไม้เท้านะคะ ต้องย้อนคลิปดูเก่าๆซอนญ่าเดินแบบว่ากระเพลกกระเพลกไปนะคะ เพราะว่าซอนญ่า ป่วยเป็นคนป่วยคนหนึ่งนะคะ ก็ มาค่ะ ก็ พิการ นะคะ คงเข้าใจกันนะคะทุกคน <laughs> ซอนญ่าไม่เคยโกหกอะไรทั้งสิ้น ว่าร่างกายตัวเองเป็นยังไงซอนญ่าเข้าใจร่างกายตัวเอง ว่าจะไปได้หรือไม่ได้ อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซอนญ่าถ้าไปไม่ได้ซอนญ่าก็ไม่ไป แบบนั้นนะคะทุกคนเนาะนี่สตอสวยสวยสวยงาม มาจ้าทุกคนกินข้าวด้วยกันนะวันนี้ ขอกราบ ขอโทษด้วยนะคะทุกคนเนาะ ลาบเป็ดอาจไม่เผ็ด อะไร ถามว่า ทำคลิปได้เงินไหมคะ ถ้าไม่มีท่านผู้ชมเข้ามาดูหรือว่ากดไลค์กดแชร์ ซอนญ่าก็ไม่ได้ตังค่ะ บางที3 เดือนก็มีไม่ได้ กรอบ ถ้าทำคลิปไม่ถึง100 ดอลเขาก็ไม่ส่งมาให้นะคะทุกคนเนาะ แบบนี้เลยค่ะ ซอนญ่าเพิ่งทำได้3 ปี เข้า3 ปีนะคะ ซอนญ่าเป็นมา ไอ้ปศ20 ปี 20 ปีแล้วค่ะทุกคน ตอนอยู่สวิต มันหนาวจัดมากเลยทุกคน และเลือด ไหลหมุนเวียนไม่ทันบนสมองเรานี่แหละ เลือดมันอักเสบ ดีนะเดินได้เป็นอัมพฤกษ์เลย ดีนะเดินได้ ยังช่วยเหลือตัวเองได้ด้วย ซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย ทำกับข้าว ไส้มัน ไส้ไก่ กระทอดกรอบ ลาบเป็ดค่ะ ก็ทำโน่นทำนี่ กิจวัตรประจำวัน ทำได้หมดค่ะทุกคน แต่ให้แบกหามหาโน่นหานี่สัญญาไปไม่ได้ อยากไปนะใจเต็มร้อยอยากไปนะคะ แต่ร่างกายตัวเองสังขารตัวเองไปไม่ได้ พูดนะคะ ไม่มีใครหรอกอยากให้เป็น ไม่ใช่ว่าสัญญาไม่ได้ไม่รักษานะคะ รักษามาตลอด ไม่หายหรอกค่ะ กินยาทุกวันนะคะทุกคนเนาะ เช้า เย็น เอาไว้หกบ้านอยากเปลี่ยน สตอเขาเม็ดสวยๆ แก่แล้ว สตอ บางวันก็เหนื่อยค่ะ ถ้าหมอนัดอย่างเงี้ยไปแต่เช้าทุกคนเอ้ย เดินลำบากมากนะคะ แต่ออกกำลังกายทุกวันนะ ซอนญ่าเดินไม่ได้ 2 ปีกว่าเดินไม่ได้อยู่กับที่เลยค่ะทุกคน แต่ก็พยายาม ด้วยตัวเอง พยายามมาก อยากให้หาย ไม่อยากให้เป็นอะไร <coughs> โอ้โทษค่ะ <coughs> เป็ด ทำได้สับ เป็นชิ้นเลย ถั่ว ต้องสับเป็ดถึงจะอร่อย อันนี้ไม่สับ มันเป็นอะไรที่ยากมากค่ะ เดินเหินมันลำบากทุกคน ขามันอ่อน อ่อนแรง ต้องออกกำลังกายทุกวันเพื่อต้องการกล้ามเนื้อขา ตอนเช้าๆลำบาก ลำบากมาก <coughs> โทษค่ะ อาการของซอนญ่าก็อย่างนี้เลยค่ะ ที่ทำใจนะอยากนะ ทำนู่นทำนี่ให้เพื่อนๆดู ให้ท่านผู้ชมดูไง เองมันไปไม่ได้ ทำเสร็จต้องนั่งกินบางทีทำกับข้าวโอ้โหกว่าจะเสร็จทุกคนยืนจนแบบ นี่นะทุกคนนะนี่เรื่องจริง ซอนญ่าขอนั่งกินค่ะทุกคน คงเข้าใจนะคะ แบบว่า คนใหม่เข้ามาเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงนั่งกินอย่างเดียวไม่ถ่ายนู่นถ่ายนี่ ให้ดูบ้างเลย เพราะเหตุนี้เองค่ะ ที่ซอนญ่า ไม่ได้ ไม่สามารถค่ะ แต่เป็นบางครั้งนะคะ ไปทุ่งนงทุ่งนาอย่างเงี้ยก็ยืนถ่ายได้แต่ให้เดินถือไม้เดินด้วยมัน ไม่ได้เลยบอกตรง ล้มค่ะ ทุกคนนี่เรื่องจริงกระเพลกกระเพลกไปทุกคนเอ้ย ขาข้างหนึ่งอัมพฤกษ์ไงคะทุกคน มันไม่มีแรงจริงๆ ที่จะเดิน พยายามนะ ช่วยเหลือตัวเองค่ะ ที่อยู่ก็ไม่ได้รายได้อะไรนะคะพูดถึงเรื่องรายได้นะคะ ทาง YouTube ก็ บางทีก็2 เดือน 3 เดือนมั่งแล้วจะมีคนมาดูกดไลค์กดแชร์ให้ซอนญ่าถึงจะได้นะคะทุกคนถ้าไม่มีคนดูเลยก็ ไม่ได้เลย นะ3 เดือนหรือ4 เดือนอะไรได้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะทุกคนเพราะว่า ซอนญ่าทำคลิปกินแบบว่าไม่เหมือนคือว่า ไม่เป็นอะไรที่แบบว่า มันอันนี้ไงคะทุกคน แบบบ้านๆไป มันไม่ยั่วยวนอะไรเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ มีความสุขนะที่ได้เจอเพื่อนๆแฟนๆที่แบบว่าเม้นมาอะไรอย่างเงี้ยคุยกัน แล้วก็ได้รายได้จาก เบี้ยเลี้ยงคนพิการ เดือนละ800ก็กิน จน บางทีก็ไม่ถึงสิ้นเดือนหรอกค่ะ800นะคะ นี่พูดเรื่องจริงนะ เรื่องจริงเลยค่ะบางทีสงสารตัวเองแต่ว่า เราต้องอยู่ให้ได้อะทุกคน แบบนี้แหละค่ะ ซอนญ่าก็อยากไปถ่ายอะไรที่แบบว่า ให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะไปได้ ใจอยากไป แต่สังขารตัวเอง ไปไม่ได้จริงๆ ไส้หมู ไส้ <laughs> ไส้ไก่กรอบ อร่อยจ้ะ แล้วก็ ตัวเองก็มาเป็น ไขมันในเลือดด้วย <coughs> ทุกคนหลอดเลือด กินยาละลาย เหมือนกัน ทำไม ซอนญ่าพยายามหลีกเลี่ยงไขมัน หลีกเลี่ยงไขมันไม่กิน กินบ้าง แต่หลีกเลี่ยง ใครบ้าง อยากกินยา ไม่มีหรอกค่ะ ถ้าตัวเองไม่เป็น ต้องรับยา ต้องใช้ยา ทุกคน ไม่อยากเป็นหรอกค่ะ อร่อยค่ะคน อืม โอ้ย อิ่มค่ะ ก็ฝากทุกคน ขอกำลังใจ ด้วยนะคะทุกคนเนาะ สำหรับผู้ป่วยคนหนึ่ง คนพิการ อยู่กับที่กินอยู่กับที่ <laughs> ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ซอนญ่าด้วยนะคะทุกคนเนาะ จะได้ซอนญ่าจะได้ทำคลิปจะได้ มีรายได้บ้างจะได้มีเพื่อนๆได้คุยมีรายได้ช่วยเหลือตัวเองบ้างทุกคนเนาะทุกคนเนาะแบบนี้ทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะทุกคนเนาะ ที่มาพูดเรื่องร่างกายตัวเองพูดเรื่องอาการป่วยของตัวเองด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะสวัสดีค่ะ